เหมือนทหารอ๋อสวนสนามที่เซเว่นเหรอไหนตกลงเอาอะไรดูส่วนดูก่อนเอาอะไร เอาอะไร ไปเอานมกล่องทางโน้นดีกว่ามั้งเอาไหม นมกล่องดีกว่า นี่มันอะไรอะกาแฟ โพยังกินไม่ได้ ทางโน้นดีกว่าไป ริมทางโน้นเลยเอาไม่เอาไม่นอนแบบนั้น กิ้งไม่ได้กิ้งไม่ได้ไม่ใช่สนามทหารที ไปดูนมทางโน้นไป ดูนมครับดูนมอยู่ทางไหน ไม่ใช่ทหาร ครับไม่ใช่ทหาร เอาอันไหนเอาอันไหนนมอันไหน แล้วกัน เดินสวนสนามซะแล้ว ตรงนั้นมีอะไรอยากได้อะไรของตรงนั้น
อยากได้อันนี้
อ๋ออันนี้มันอะไรอ่ะ มันเป็นกาแฟผู้ กาแฟลูกกินไม่ได้
โอ้ยฉีอันนี้
อันนั้นน้ำกระเจี๊ยบ
ปวดกินอ่ะ
น้ำกระเจี๊ยบเปรี้ยวๆหน่อยนะ เอาไหม อ้าวโอเคมาหยิบมาคงถือให้
เก่งคือหยิบเอง
เก่ง เก่งเก่งหยิบน้ำกระเจี๊ยบได้ ฮะ
เย้เย้
สำเร็จเหรอ
ทำได้
โอเค เอาอะไรอื่นอีกไหม
อะไรอีกอ่ะ
ไม่รู้สิ
แค่อันนี้เดียว
เอาแค่อันนี้เดียวโอเคพอแล้วแค่ไม่เริ่มต้นนะหันหลังหันไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้นถ่ายคลิปด้วยใช่ไหมโพเป็นอะไรนะ เป็นนักกีฬาเหรอ อย่าวิ่งเร็วเลย เอาไปข้างหน้าก่อน
ก็ไปตรงนู้นเลย
เอาก็กงเป็นคนถ่ายคลิปไงบอกให้กงถ่ายคลิปด้วย จะล้มไหมเนี่ยดูทางข้างหน้าสิ เวลาวิ่งต้องดูทางข้างหน้าด้วยเห็นไหมน้องดูอยู่ใช่ ไปเอา อย่าวิ่งไปชนแมวนะ <laughs> มีไหมอ่ะ มีไหม เอา เสร็จหรือยังจบหรือยัง จบแล้วยังเหรอ เอาวิ่งอะไรเนี่ยวิ่งเทรลเหรอ ฮะเป็นนักกีฬาเอาเลย โอ้มีคนดู bye bye คนดู <laughs> bye bye คนดูอ่ะไม่มีคนดูเลย รถมารถมารถมา ไปแล้ว
เดินมาแล้ว
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับวิ่งกลับอันนี้ถนน วิ่งกลับอย่าวิ่งกลางถนนสิครับ วิ่งริมริมวิ่งริมริม ไปทางน้องชาหนูน้องชาคอยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งกลางถนน วิ่งข้างๆ
อยากวิ่งเอง
อ๋อวิ่งเองโอเค ไปเลย
อยากกินหนม
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นเองได้ไหมอ่ะ
อยากกินหนมตรงนี้
ได้ขึ้นไปเลย
กินหนมตรงนั้นนะ
ครับ
อยากกินหนมตรงนี้
อืม
พ่ออยากกินหนมตรงนั้น
อ๋ออยากกินขนมตรงนั้น
ลูกมา หนูมาปูใครอยู่ตรงนี้
ครับ เอ้าแล้วนักกีฬาจบแล้วเหรอวิ่งแค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้ว ชนะไหม
อยากกินหนมมั่ง
กินขนมเลย
อยากกินหนมมั่ง
กินหมดหรือยังอ่ะเมื่อกี้ขนมที่ซื้อมา หมดหรือยัง
เสร็จแล้ว
หมดแล้วโอเค bye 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 bye
เก๋ บายบายผู้อยากกินหนมอีก
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ไม่ซื้อหรอก